ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม มาสอนวิธีการใช้งานตัว Chatkhun นะครับ ซึ่งตัว Chatkhun เนี่ยเป็น SaaS Platform นะครับที่ใช้ในการสร้าง LINE Chatbot ครับ ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อว่าเอปามครับ เป็นผู้พัฒนาตัว ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ โอเค ซึ่งหลักๆเลยฟีเจอร์ครับก็จะมีการ เชื่อมกับ Line นะครับ มีไม่ต้องเขียนโค้ด แล้วก็มี NLP เพื่อแบบ ประมวลผลภาษามนุษย์นะครับ โดยราคาเนี่ยผม ตอนนี้ผมให้แค่ไมโครก่อนนะครับ เพราะว่าต้องการดูความต้องการของตลาดก่อนครับ วิธีการติดตั้งนะครับ หรือวิธีการทดลองเนี่ย จะมาใช้ตัวเว็บแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย ก็มาหน้านี้นะครับ ก็ให้กดไปที่ go to console หรือจะกด get start ก็ได้นะครับ โอเค เมื่อมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมาเจอกับตรงนี้ อันนี้คือผมกด go to console มานะครับ ก็จะมาเจอหน้า login นะครับ ก็ ถ้ายังไม่ได้สมัครสมาชิกก็มาที่ sign up นะครับ พอแล้วก็จะใช้ Google หรือจะสมัครสมาชิกเป็น username email password ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมจะใช้ Google นะ โอเคครับ เมื่อมาอยู่ที่หน้านี้แล้วเนี่ย เมื่อสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ ก็ พวกนี้ครับยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่า ที่บอกผมต้องการดูจำนวนผู้ใช้งานก่อน ก็ มาถ้าอยากจะลองใช้จริงๆนะครับ ก็ต้องใช้ตัวไมโครนะครับ ซึ่ง ผมให้ใช้ฟรีเป็นเวลา 7 วันนะครับ ก็มากดลองใช้ฟรีเลยนะครับ โอเค มันก็จะมาที่หน้า7 day free นะครับ ก็กด start try ไปเลยนะครับ โอเค มันก็จะกลับมาที่หน้าล็อกอินนะครับ ก็ให้ล็อกอินด้วย Google ด้วยบัญชีเดิมนะครับ หรือจะก็ถ้าเป็น Email Password ก็กรอก Email Password ไปนะครับ โอเคครับ เมื่อมาอยู่ที่หน้านี้แล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องทำเลยก็คือกดไปที่รูปบวกตรงนี้ครับ เพื่อเพิ่มแอปนะครับ โอเค แล้วก็จะมาที่หน้านี้นะครับ โดยวิธีการเนี่ย เราต้องไปที่ Line ด้วยนะครับ เป็น Line Developer นะ ก็ไปที่ Line กันเลย เมื่อมาที่ Line แล้วเนี่ย เราจะมาอยู่ที่หน้าของ Line Developer นะครับ ให้ทุกคนสมัคร Line Developer มานะครับ จากนั้นก็สร้าง provider นะครับ เดี๋ยวจะสร้าง provider ใหม่เลยนะ จะตั้งชื่อว่า your app แล้วกัน เมื่อสร้าง provider ใหม่นะครับ ต่อไปครับให้กดมาที่ create a messaging API channel นะครับ จากนั้นก็ทำการเซตทุกอย่างเลยนะครับที่แอปคุณเนี่ยต้องการนะครับ โอเคครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่หน้านี้นะ ผมตั้งชื่อว่า Marketplace Bot นะครับ ต่อไปนะครับ ให้ทุกคนนะครับจด Channel Secret ตรงนี้เอาไว้นะครับ เราจะต้องใช้นะครับ แล้วก็มาที่ Messaging API ครับ มาที่ Edit Webhook ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เราจะใส่ URL ของเราเข้าไปนะครับ ซึ่ง URL คืออะไรเดี๋ยว ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้ทุกคน มากดที่ issue ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นการ สร้างโทเค็น Channel Access Token นะครับ กดไปเลยครับ ทีนี้ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้ทุกคนมากดที่ edit ตรงนี้นะครับ Auto Reply Message กดมาที่ edit ตรงนี้ครับ Auto Response Message ปิดไปนะครับ แล้วก็ปิดแท็บนี้ไปนะครับ ต่อไปครับ มาที่ Chatkhun นะครับ ใส่ชื่อแอปของเราลงไปครับ แล้วก็ จะเห็นว่า 2 ตัวนี้ครับ ต้องใส่โทเค็นเข้าไปนะครับChannel Access Token เนี่ย เอาจากตรงนี้นะครับ ก็คือ Channel Access Token นะครับ ก็กดคลิกตรงนี้เพื่อ Copy ได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ครับ แล้วก็ Channel Secret ครับ สามารถมากดตรงที่ Basic Setting นะครับ แล้วก็มา Copy Channel Secret ตรงนี้ได้เลยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสร้าง Action นะครับ Action คืออะไร Action ก็คือเวลาที่ User เนี่ยถามคำถามเข้ามานะครับ เราจะให้มันตอบกลับไปว่าอะไร นี่คือ Action นะครับ โอเค ผมจะใส่ชื่อว่า greeting แล้วก็ hello แล้วก็ hello welcome to our market นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวจำลองนะ ก็แบบ hello แล้วก็ hello welcome to our market ต่อไปขั้นตอนถัดไปครับ สร้างแอปเลยครับ ทีนี้เราก็จะได้ตัวURL มานะครับ ให้ทุกคนลากนะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ เราต้องมาวางที่ webhook URL นะครับ แล้วกดวางไปเลยนะ กดอัปเดตครับ กด verify ครับ รอ verify ครั้งแรกครับจะบางครั้งบางคนอาจจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนกด verify ใหม่ครับ ก็จะมาขึ้น success แบบนี้นะครับ ก็แปลว่าได้แล้วนะครับ ต่อไปแค่ให้กด use webhook ครับ ก็แค่นี้ครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการสร้างแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู พาไปหน้า dashboard นี่คือหน้า dashboard ที่คุณสามารถสร้าง action ลบ action ลบแอป ส่งข้อความหา trigger response detail action type state next state ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแยกนะครับ หรือไม่ก็ดูก่อนนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะตัดก็ภาพไปที่ในมือถือนะครับ โอเคครับ ก็ ต่อไปนะครับทุกคนก็มาสแกน QR code นะครับ จากนั้นก็เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วกดแชทเลย เมื่อกดแชทนะครับที่ให้ทุกคนพิมพ์ trigger ของทุกคนลงไปนะครับ ของผมก็เป็น hello เนาะ เห็นไหมครับ มันก็จะตอบกลับมาครับเป็น response ที่ แอปในแอปของเราเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับสำหรับคนที่ถูกใจบริการของเรานะครับ หรืออยาก 7 วันแล้วเนี่ยอยากใช้ต่อนะครับ ก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับ ไปหน้า dashboard นะผมมาที่หน้า Account นะครับ แล้วก็มากดจัดการตรงนี้นะครับ ก็กำลังสร้างลิงก์ของคุณนะครับกดรอสักครู่นะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาเพิ่ม add payment method ได้เลยนะครับ หรือจะ cancel plan ไปเลยก็ได้ครับ ถ้า ดูแล้วก็ไม่น่าไปต่อได้ ก็ได้ทั้งสองนะครับก็ โอเค แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วอะไรครับ เพิ่มพวก payment method เสร็จแล้วครับ ก็ มาที่ return to Chatkhun นะครับ go to console ก็ login เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้เราคุณก็จะสามารถใช้ได้แล้ว นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตาม นะครับ แล้วก็ มาใช้บริการของเรา ครับ ผมขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ